พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย สนสามใบ ต้นไม้ประจำจังหวัดเลย เลย เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่ทางด้านทิศเหนือ ติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงและแม่น้ำเหือง เป็นเส้นกั้นพรมแดนตามธรรมชาติ ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปของจังหวัดเลย เป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนตามแนวเหนือใต้ มีที่ราบระหว่างหุบเขา แนวภูเขาสูงนี้ล้อมรอบตัวเมืองที่อยู่ตรงกลาง ทำให้มีลักษณะคล้ายกับแอ่งกระทะ คือมีภูเขาอยู่รอบนอกที่เป็นเขตติดต่อของจังหวัด และราบลุ่มลงสู่ตอนกลาง สภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงเช่นนี้ ทำให้จังหวัดเลย มีอุณหภูมิลดต่ำลงถึงลบสามองศาเซลเซียสในบางปี ซึ่งมีผลต่อลักษณะป่าไม้และพันไม้ที่หลากหลาย แตกต่างกันตามความสูงจากระดับน้ำทะเล เช่น ป่าสนเขา บนที่ราบของเทือกเขาสูง เช่นที่ภูกระดึงและภูหลวง ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตรนั้น มีพันไม้ป่าพิเศษขึ้นอยู่ทั่วไป คือสนสามใบ สนสามใบ เป็นพันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดเลย มีถิ่นกำเนิดในพม่า มีชื่อเรียกอื่นๆอีกตามแต่ละท้องถิ่น เช่น เชียงใหม่ เรียกเกี๊ยเปลือกบาง แม่ฮ่องสอน เรียกเชียงบั้ง เพชรบูรณ์ เรียกแปก และภาคกลาง เรียกสนเขา สนสามใบ เป็นไม้ต้น สูง สิบถึงสามสิบ เมตร ลำต้นเปลาตรง เปลือกสีน้ำตาลอ่อนล่อนเป็นสะเก็ด รูปตะข่าย ตามรอยแยกมักมียางสีเหลืองซึมออกมา เรือนยอดเป็นพุ่มกลม ใบเป็นรูปเข็มยาว ออกเวียนสลับถี่ตามปลายกิ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสามใบ ดอกของสนสามใบออกเป็นช่อ มีช่อดอกตัวผู้และช่อดอกตัวเมียอยู่บนต้นเดียวกัน ลักษณะของช่อดอกตัวผู้ มีสีเหลืองแบบหางกระรอก ส่วนช่อดอกตัวเมียจะออก หนึ่งถึงสาม ช่อตามกิ่ง ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นผลรูปไข่สีน้ำตาล ภายในมีเมล็ดขนาดเล็กที่มีปีก ใช้ขยายพันธุ์เป็นต้นใหม่ต่อไป